พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้าไปจนถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้าไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยวันนี้ สิบสาม พฤศจิกายน หกแปด ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งในส่วนของภาคกลางตอนล่างกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนในขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกับมีลมแรงเนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณดังกล่าวแล้วและจะขยายปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและทะเลจีนใต้ในวันนี้ผลกระทบภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลและภาคตะวันออกจะยังคงมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม ขอให้ประชาชนระวังการเจ็บป่วยจากอากาศที่แปรปรวนและเตรียมอุปกรณ์กันฝนด้วยค่ะคลื่นลมในทะเลอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองพายุโซนร้อนวงฟงวองพายุนี้อยู่บริเวณด้านตะวันออกของเกาะไต้หวันมีแนวโน้มจะเคลื่อนไปทางจังหวัดโอกินาวะประเทศญี่ปุ่นโดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยแต่อย่างไรก็ตามผู้ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าวควรตรวจสอบสภาพอากาศก่อนการเดินทางนะคะเรามาดูในส่วนของจังหวัดลุ้นฝนในวันนี้บางพื้นที่ยังมีฝนอยู่นะสำหรับวันนี้จังหวัดที่ลุ้นฝนมา แก่จังหวัดเชียงรายแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคอีสานชัยภูมิราชบุรีสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางได้แก่ราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามภาคตะวันออกได้แก่ชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้แก่เพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ภาคใต้ฝั่งตะวันตกได้แก่ภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลส่วนกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ เรามาดูฝนฟ้าอากาศล่วงหน้าวันที่ สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกแปด กันเลยค่ะ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายน หกแปด มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลและภาคตะวันออกอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสภาคใต้ยังคงมีฝนมีฝนบางแห่งจากมรสุมตะวันเฉียงเหนือแรงขึ้นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันมีกำลังแรงสูงถึงสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคลื่นสูงกว่าสองเมตรช่วง สิบหก พฤศจิกายน แปด อากาศเย็นระลอกใหม่ประเทศจีนเสริมลงอีกแรกจะมีฝนฟ้าคะนองจากนั้นอุณหภูมิลดลงภาคอุณหภูมิลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลงถึงสี่องศาเซลเซียสภาคอื่นๆอุณหภูมิถึงสิบองศาเซลเซียสในส่วนของภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งมรสุมตะวันออกมีแรงอยู่ที่ประมาณเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากสองเมตรนี่แอดมินรับแล้วจากไหนสวัสดีค่ะ